สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเทคนิคง่ายๆในการระบุปัญหากันนะครับว่าเราควรจะต้องระบุปัญหาให้ชัดเจนอย่างไรบ้าง เทคนิคนี้ก็ใช้ทั่วไปนะครับ เราสามารถถามคำถามนี้ได้ทุกครั้งที่เกิดปัญหานะครับว่าปัญหานั้นคืออะไร ปัญหานั้นเกิดขึ้นที่ไหน ปัญหานั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ การถามให้ชัดเจนนั้นจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ง่ายมากขึ้นนะครับ และจะทำให้ทีมงานแล้วก็เราเนี่ยโฟกัสมากขึ้นว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วปัญหานั้นมันเกิดขึ้นที่ตรงไหนกันแน่ เวลาที่แก้ไขปัญหาหรือหาแนวทางการแก้ไขปัญหาก็จะง่ายขึ้นแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค 5W1H นะครับ เพื่อระบุปัญหาที่ชัดเจนก่อนนำไปแก้ไขนะครับ เวลาที่เรามีปัญหาลองใช้เทคนิคนี้กันดูนะครับ เทคนิคนี้เริ่มต้นแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกมี 5W แล้วก็ 1H ก็มี what มี when มี where มี why มี who แล้วก็มี how much หรือ how many นะครับ เทคนิคนี้เอาไว้ใช้เวลาที่เราเจอปัญหา ถ้าเราเป็นหัวหน้างานหรือเป็นคนทำงาน เวลาที่มีคนมาบอกปัญหาเรา หรือเวลาที่เราเจอปัญหาเองนะครับ พยายามบอกให้ชัดเจนว่า เอ๊ะ ปัญหานั้นเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรกันแน่ ตัวอย่างนะครับ เช่น สมมุติว่าเรามีปัญหายอดขายลดลง การที่เราบอกว่ายอดขายลดลงเนี่ย มันก็อาจจะกว้างเกินไป แม้ว่าเราจะบอกว่ายอดขายลดลง 30% นะ แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือการระบุให้ชัดเจนว่ายอดขายที่ลดลงนั้นมาจากสินค้าอะไรล่ะ สินค้าอะไรที่ยอดขายลดลงนะครับ When นะครับ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เห็นไหมฮะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็หมายความว่ายอดขายที่ลดลงนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว หรือว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว การที่บอกว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั้นก็จะช่วยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าสาเหตุของปัญหานั้นน่าจะเกิดในช่วงเวลาไหน เพื่อเราไปโฟกัสสาเหตุในช่วงเวลานั้นนะครับ ตัวที่1นะครับ what ตัวที่2นะครับ when what ก็หมายถึงว่าการระบุอะไรให้ชัดเจนไปเลยว่าปัญหาที่คุณพูดถึงนั้นเป็นปัญหาสินค้าตัวไหน ถ้าเป็นของเสียก็เป็นของเสียประเภทไหน ถ้าเป็นลูกค้าก็เป็นลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ หรือเป็นอะไรที่มันชัดเจนว่าอะไรกันแน่ที่เป็นปัญหานะครับ เวลาที่มีคนมาแจ้งปัญหาเราหรือเราเห็นปัญหาเนี่ย เราควรต้องพูดให้ชัดเจนว่าปัญหาอะไร เอาให้ชัดเจน ตัวที่2ก็คือ when ปัญหานั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมยังไม่เห็นปัญหานี้นะ ปัญหานี้เพิ่งเห็นเมื่ออาทิตย์นี้ เมื่อเดือนที่แล้วยังไม่เป็นนะ เพิ่งเป็นเมื่อเดือนนี้ หรือก่อนหน้านี้สินค้าล็อตนี้ก็ไม่เป็นนะ เพิ่งเป็นล็อตนี้ อย่างนี้ก็เป็นการระบุปัญหาที่บอกได้ว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ตัวที่3ก็คือ where ตัว where เนี่ยหมายถึงสถานที่ หมายถึงตำแหน่งนะครับ ที่จะบอกว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นที่ส่วนไหน เช่นเรามีปัญหาเรื่องของของเสียที่ระบุไว้ว่าปัญหานั้นเกิดของเสีย ถ้าเราสามารถระบุได้ว่าปัญหานั้นเกิดที่มุมซ้าย มุมขวา ตรงกลาง หรือว่าเกิดตรงไหนบ่อยที่สุด ก็สามารถบอกปัญหานั้นได้อย่างชัดเจน หรือถ้าเป็นการขายเราบอกว่ายอดขายที่เราหายไป เกิดที่ภาคไหน เกิดที่โซนไหน มันก็จะเป็นการสโคปปัญหาให้มาในส่วนที่มันแคบมากขึ้นในการที่นำไปสู่การแก้ไขนะครับ where นี่ก็จะเป็นการบอกว่า เอ๊ะ ที่ไหนล่ะ ที่มันเป็นปัญหานะครับ ตรงไหนล่ะ ที่เราจะต้องไปโฟกัสมัน ตัวต่อมาคือ why why เนี่ยเป็นการถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ทำไมเรื่องนี้ถึงเพิ่งเกิดขึ้น ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็น เพื่อให้เรารู้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่สำคัญ หรือว่าไม่สำคัญ เพื่อให้เรารู้ว่าปัญหานี้ทำไมถึงเพิ่งเกิด แล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เกิด แต่ยังไม่ต้องไปหาสาเหตุนะครับ เป็นการถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็น เพราะอะไร เราต้องรีบแก้ไข นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรานั้นต้องโฟกัสมากขึ้นสำหรับปัญหานี้นะครับ เพราะบางครั้งในแต่ละวันเรามีปัญหามากมาย วิธีการนี้จะช่วยทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้นว่าอะไรควรเป็นปัญหาที่สำคัญ และควรนำไปสู่การแก้ไขก่อนนะครับ ตัวต่อมาคือ who ใคร ตัวที่เป็นใครเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่กล้าระบุว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นต้นเหตุของปัญหาหรือเปล่า ตัวนี้เป็นสาเหตุหลักหรือเปล่า การที่เราระบุว่า who เป็นใครนั้นจะช่วยทำให้เรารู้ว่าปัญหานั้นควรจะต้องไปแก้ไขที่ใครนะครับ บางครั้งเนี่ยปัญหาอาจจะมี2ส่วนก็คือเป็นที่ machine เป็นที่ process หรือเป็นที่คน การที่เราระบุว่าคนไหนเป็นคนทำเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นเห็นภาพมากขึ้นว่า เอ๊ะ เรามีลูกน้องอยู่10คน แต่มีอยู่ 2-3 คนนะ หรือ 2-3 กลุ่มนะ ที่ทำให้เกิดปัญหานี้ ซึ่งเราจะได้ไปช่วยเขาแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเราไปดูทั้งหมดเลยโดยไม่ระบุว่าเป็นใคร เราก็จะแก้ปัญหาไปทั่วนะครับ ทำให้การแก้ไขปัญหาของเรานั้นอาจจะไม่โฟกัส ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัว H ก็คือตัว how much หรือ how many การที่เราระบุปัญหาถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรจะต้องระบุความถี่ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยครั้งไหม มันมีจำนวนเท่าไหร่ มูลค่ามันคือเท่าไหร่ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น การที่เราวัดได้เนี่ยจะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ดีมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาแล้ว เราจะได้รู้ว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงนะครับ เช่นของเสียเราเคยมีอยู่ 10% เราแก้แล้วมันเหลืออยู่แค่ 2% หรือ 1% แสดงว่าการที่เราระบุปัญหาและนำไปแก้ไขนั้นเกิดผลที่ดีขึ้นแล้วนะครับ การที่วัดได้นั้นจะช่วยทำให้เรานั้นสามารถรู้ได้ว่าเรามาถูกทางหรือยัง เรามีการแก้ไขที่ถูกต้องไหมนะครับ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับสำหรับการระบุปัญหาให้ชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น การระบุยอดขายที่ลดลง 30% ดูก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเราระบุใหม่ให้ชัดเจน เราก็จะบอกว่ายอดขายนั้นเป็นสินค้าประเภทของใช้เด็ก เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงปัจจุบัน ร้านค้าที่มีปัญหาคือร้านค้าที่เป็นร้านค้าท้องถิ่น นะครับ ไม่ใช่ร้านค้าที่ขายในห้าง ปัญหาที่ยอดขายตกนั้นมีมูลค่าลดลง 30% คนที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเซลล์ที่อยู่ในภาคนั้นนะครับ ฝ่ายการตลาด ฝ่ายขนส่ง ฝ่ายการขาย ฝ่ายสนับสนุนการขาย การที่เราระบุปัญหาอย่างนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยกันไปแก้ไขปัญหาสินค้าที่เป็นประเภทของใช้เด็ก นะครับ แล้วไปโฟกัสที่ภาคอีสาน แล้วโฟกัสตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงปัจจุบันว่าเกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าการที่เราระบุปัญหาที่ชัดเจนจะทำให้เราโฟกัสมากขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาเราเป็นภาพกว้างๆแบบนี้ แต่ถ้าเรามันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสหรือแก้ไขตรงไหนได้ถูก การที่เราระบุให้ชัดเจนไปเลยว่านี่ต่างหากที่เป็นปัญหา ทุกคนในองค์กรหรือว่าพนักงานเนี่ยก็จะได้ช่วยกันโฟกัสตรงนี้นะครับ พอโฟกัสปัญหาได้แล้ว ก็จะนำไปสู่การโฟกัส หาสาเหตุ พอหาสาเหตุได้แล้ว เราก็จะไปโฟกัสแนวทางการแก้ไขปัญหาที่สาเหตุนี้โดยเฉพาะ แล้วพอเราโฟกัสที่การแก้ไขปัญหาที่สาเหตุนี้โดยเฉพาะ ก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในภาพรวมได้นะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้ วัตถุประสงค์ของเทคนิคนี้ก็คือว่าให้เราเตือนตัวเองเสมอว่าเวลาที่มีปัญหาเราควรต้องระบุให้ชัดเจนว่าเฮ้ยปัญหาคืออะไร ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปัญหาเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นที่ไหน และปัญหานั้นทำไมถึงมีความสำคัญ ใครเกี่ยวข้องบ้าง และเราจะต้องหาแนวทางแก้ไขอย่างไร วิธีการนี้จะทำให้เรานั้นตระหนักอยู่เสมอว่าทุกครั้งที่เจอปัญหาควรต้องตั้งคำถามแบบนี้บ่อยๆนะครับว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริงกันแน่ ก่อนนำไปสู่การแก้ไขนะครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกปัญหานะครับ